Let's go!
มาครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Skullking Gamer อยู่กับ Skull Aleister นะ วันนี้เราก็จะมาเล่น Aleister ให้ไปโลตัน หรือไม่ก็เม็ดอะไรสักอย่างตันนะนะโอเคนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมได้ประสบพบเจอมาก็คือช่วงนี้นะ มีปัญหาคือถ้าเล่นตอนกลางคืนนะโอกาสที่เราจะได้ตำแหน่ง mage มัน มันหายไปนะ ผมก็เลยต้องหันมาเล่นกลางวันอย่างเดียวนะครับอันนี้คือหนึ่ง สองคือผมได้ปรับ rune นิดหน่อยนะ เพื่อให้มันได้มีไอ ไม่ใช่ rune สิเขาเรียกอะไรพลังแฝงนะให้มันได้ mana เพิ่มขึ้นนะฮะ เดี๋ยวกดรอไปด้วย นะเพื่อให้ ช่วงต้นเกม mana เราไม่หมดนะตอนนี้ผมพบเจอปัญหาคืออเลสเตอร์ mana หมดเว้ย อ่าเหมือนเดิมนะช่องแรกช่องแรก
Choose your lane.
เออทำไมผมไม่กดวะ หายแล้วไง หายแล้วอเลเตอร์โลมนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติอเลเตอร์มัน
เหลืออีกสิบวินาที
cooldown สามสิบห้าวิ ถ้า cooldown สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือประมาณยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามวิ แต่ถ้าเกิดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็สอง ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองคูณ
ยันวาง
แทบไม่ต่างกันเลยอะ ซี่มันเวลเลยหมู
โจมตี
เยอะไหม เราแค่ support พอ มีเคนอยู่แถวนี้ มีเคนอยู่แถวนี้ โอเค ผมจะไม่โดนเคนหมวยฆ่าแถวนี้นะ
Nice assist.
ผมเป็นตัวเปิด อุ้ย ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
An ally has been defeated.
โอ้ย แตกอะ
Enemy double kill.
ห้าตัว
An ally has been defeated.
รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
เราได้มังกรนะ ไอ้แวนจะตายอะ
You have defeated an enemy.
คอมโบจับเด็กนะ
Enemy
แต่คู่นะมาลึกขนาดนี้
Enemy double kill.
ไม่ถอยละ เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นนะ
Enemy triple kill.
เรียบร้อยอาเรียนกูไปตัวมาแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Enemy. Enemy legendary.
ไม่ระวังเลย เพื่อนไม่ระวังเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
damage อย่างน้อยอะ
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เออเพื่อนถามแล้วซับไปไหนวะ ไปเล่นกับบีแจนไงเมื่อกี้แหละแม่งเอ้ย เอาละ
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กดผิดกดผิดไอ้เหี้ยกดผิด กดผิดกดผิด
An ally has been
เหี้ยมือลั่น
ถูกโจมตี
defeated.
ทีเดียวฮะถอยถอยถอย
ถอย
ถอยถอยถอย
ถอย
ลึกไปแล้วลึกไปแล้วอันนี้ลึกไปแล้ว
Enemy has been defeated. Enemy double kill. Your tower has been destroyed.
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
Your team has destroyed a tower.
ฉันจะไปเลน Dark Slayer
Enemy legendary.
ถอย
You have defeated an enemy.
ถอย ถอย
Your tower has been destroyed.
ได้แล้วก็ถอยอะ
เคลียร์เลนก่อน
Enemy legendary.
โอ้โหแล้วป้อมบนมันอะไรวะน้าข้างล่างคนอย่างเยอะทำไมป้อมบนมันเละขนาดนั้นนะ
Slayer have evolved.
An ally has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้เละเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ดราก้อนให้ที
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
ถอย
ไอ้คิกซี่เฮีย
An ally has been defeated.
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
An enemy has been defeated.
ตุ๊กตาเป็ดเกือบฆ่ากู
Double kill.
สวย
เจ๋งแจ๋ว
โอ้ยโอ้ยเกือบตาย
รวมตัว
ผมช่วยสุดๆแล้วนะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ช่วยจนแวนเกิดแล้วเนี่ย
ต้องการกำลังเสริมพานิชพร้อมแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
โอ้โหโดนได้ เยอะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
มันจะมากี่โมง
Ultimate.
อืมอืม
รวมตัว
An
โอ้ยตุ๊กตาเป็ด
Wow.
defeated. An
Wow.
ถอย
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไม่ตายเหรอวะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Wow.
ตายแน่ๆเลย
An ally has been defeated.
โอเค หวังว่าจะได้นะอาเลนได้ป้อมได้ป้อมแล้ว
An enemy has been defeated. Enemy onslaught. Shut down. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยอาเลนสู้ได้โอ้ไม่ได้เว้ย
An ally
เอ็นก่อน ระวัง Dark Slayer ให้ที ฉันจะไปเลนกลาง
Ultimate.
เอ้ย
Defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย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 
ถอย
Nice assisting.
น่าจะออกซ้ายนะ ซ้ายไปแล้วฮะโดนละ
You have defeated an enemy.
ปิดปิดขวาไว้ก่อนไปทำไม
Ultimate.
รวมตัว
An ally has been defeated.
รวมตัว
Infinite Slayer has been defeated.
Enemy ultimate. Shut down. An enemy has been defeated.
เฮ้ย เดี๋ยวเว้ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Dominating. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Dark Slayer รวมตัว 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 รวมตัว
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
รวมตัว ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว Punish พร้อมแล้ว รวมตัว
Infinite Slayer
สุดยอด
defeated.
You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
รวมตัว
An enemy has been defeated.
Nice assist.
Ultimate.
เจ็ดวิได้อีกตัว
รวมตัว
น่าจะอยู่แถวนี้แหละฮะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคเหลือแข่งอะ
An enemy has been defeated. Onslaught. Enemy ultimate. You have defeated an enemy.
Nice assisting. Nice assist.
An ally has been defeated.
โอ้ยหมดแล้วเว้ย หมดแล้วครับของหมดแล้วครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เพื่อนไม่เอาป้อมเว้ยเฮ้ยเอ็นเพื่อนไม่โคตรเอาเลยว่ะ
Wow.
อันนี้ขอพี่ขอสรรเสริญอเลนนะจ๊ะอเลนโหดจริง นี่ อันดับหนึ่งนะมีคนขอเป็นเพื่อนด้วยนะ อ๋อจะบ้าอเลเตอร์โลมนะ โคตรจะเหนื่อยโคตรจะเหนื่อยโคตรจะหนัก เออ
จงยอมรับชะตากรรมที่ข้ามอบให้
โอ้ ขอขอเสพความเท่ของอเลเตอร์โลมก่อนนะ
Wow.
เหนื่อยวะ กดไลค์ให้เลย ทุกคนทำดีมากอะ นะต้องขอบคุณความสามัคคีของทีมนะฮะทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้และ ยี่สิบสาม assist ให้กับอเลเตอร์โลม โอ้โคตรเหนื่อยเลย ถ้าถูกใจคลิปนี้นะฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ด้วยนะฮะตึงๆนะสิบเจ็ดนาทีนะครับแล้วเจอกัน คลิปถัดไป บ๊ายบาย